สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผม EP ที่ 2 แล้วกับ ดูมันดีแลนด์แทนแทนแทนพามพาม <laughs> ตอมอรีแอค มาถึง EP ที่ 2 แล้วนะครับผมกับบรรยากาศ DMD Land หรือว่าเบื้องหลังนะครับผมที่ทางดูมันดิลงนะครับผมอยากจะรู้แล้วว่าเขาเตรียมงานไปถึงไหนเมื่อครั้งที่แล้ว DMD 1 ใช่ไหมเราได้เห็นเบื้องหลังที่เป็นวันลองไฟ ไม่ใช่วันลองไฟวันก่อนลองไฟด้วยนะแต่วันนี้เราจะได้เห็นวันลองไฟแล้ว ทุกคนรู้จักวันลองไฟปะหรือเรียกอย่างว่าวันดา <laughs> หรือว่าก่อนหน้า 1 วันนะครับผมปาเพื่อการศึกษาเดี๋ยวเราไปดู React DMD Land Behind 2 <laughs> ตอมอรีแอค เขาซ้อมจริงจังเลยนี่ว่า
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้ซ้อมกับแสงสีเสียงจริง ๆ แล้วก็ไฟจริง ๆ ใช้ stage ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงจริง ๆ นะครับกำลัง run through กันอยู่ตอนนี้ว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้คือวันหนึ่งวันที่จะวันเป็นวันแสดงก็คือพรุ่งนี้เป็นวันที่
คิดถึงจิมมี่จังเลย
19 นั่นเองถ้าจากวันที่ 19 เป็นวันที่ 20 วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ 18 ครับ เล่นกับเพลงจริง ๆ นะครับ แล้วก็ run through จริง ๆ มีคนจริง ๆ มีแดนเซอร์จริง ๆ ด้วย แล้วก็ มีคน run คิวให้ทุกอย่างจริง ๆ มีพี่ออฟจริง ๆ ด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเราเริ่มเห็นโชว์เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ได้ซ้อมบนเวทีจริง ๆ ด้วย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราจะได้ขึ้นไปโชว์ได้แบบไม่มีข้อผิดพลาด ไม่มีการผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น โชว์มา perfect ตามที่ทุกคนควรจะเป็น ไม่เครียดเลยไม่เครียดเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตาม plan ทุกอย่างแล้วครับ เราแค่ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง run through กันอยู่ เหนื่อยมากเหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยมากเหนื่อยกันมาก ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันละกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีหลาย ๆ คนแหละที่ต้องมานั่งทำหน้าที่แทนผมไปโดน test อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับผมก็ wish me luck wish us luck นะครับผมขอให้พวกเราผ่านไปได้อย่างโชคดีนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกัน ได้ไหมเป็นไง เมื่อกี้คือ test ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหมโอเคครับ ก็ ขอบคุณมากครับพี่ๆ
แก เส้นเลือดที่แขนพี่ซีคือใจไม่ดีเลย
ครับผม
ครับ
อุ้ยเหงา
ครับ
<laughs> นะฮะซ้อมกันแบบจริงๆจังๆมากหลังจากเมื่อกี้เป็นเนสเล่ใช่ไหมมีจิกแจงแบ็คพิงค์
ทิ้งทิชชู่ก่อน อืม
อ๋อมีคนละอันเลยเนี่ย <laughs> เป็นไงครับมีความรู้สึกยังไงอีกวันหนึ่งว่าพรุ่งนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วครับ
แบบเมื่อกี้ก็มี blocking แล้วก็ลองแบบเหมือนเต้นจริง ๆ ดู พอได้ลองเต้นจริงๆบนเวทีจริง แล้วก็รู้สึกลองใส่ feel ดูก็สนุก มันดีครับแต่ว่ารู้สึกว่าอยากทำมันน่าจะได้ดีกว่านี้
ก็ทำเต็มที่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ อุ้ย เดี๋ยวดูพวกเราซ้อมนะครับผมระหว่างวันนะครับทั้งวันเลยกันวันนี้เดี๋ยว
โอ้ยเช็ดงูเช็ดเหงื่อ
เชียร์พวกเราด้วยแต่ว่าอันนี้มัน on หลังที่เรา
ใช่
<laughs> เรา on หลังคอนเสิร์ตไปแล้วนี่นะ
ใช่หลังจากนี้ทุกคนคงได้ดูแล้วก็
ใช่
ฝากด้วยนะครับผมดูมันดิทั้ง13คนเลยครับเฮ้ย
ไปเลยครับไปเล
ไปเลยลุยกันต่อ
ย
วู้ ว้าว ว้าว
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะก็วันเสาร์แล้วนะครับผมอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะก็จะได้ถึงกับงานจริงๆแล้วจะได้เจอทุกคนแล้วนะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆฮะเมื่อเช้าเราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าตู่เลยนะครับผมไป
หล่อจังเลย
blocking กันนะครับผมไปซ้อมกันซ้อมเปิดตัวบอกเลยว่าเปิดตัวเท่มากขอกระซิบหน่อยว่าเท่มากฮะเป็นแบบไฮดรอลิกขึ้นมาแบบ ดนตรีแต่ละคนจะเป็นธีมของแต่ละคนเลยแล้วแบบโคตรเท่นะรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็อยากจะรู้มากเลยว่าตอนที่เราออกมาได้เจอทุกคนแล้วทุกคนจะแบบยังไงจะรู้สึกยังไงตื่นเต้นเหมือนที่เราตื่นเต้นไหมนะครับผมก็นะไปหาน้องนัทกันดีกว่าน้องนัทอยู่อีกห้องนึงนะครับผมเดี๋ยวไปถามกันว่าน้องนัทรู้สึกยังไงครับผมมา
โอ้ เนี่ย
เฮ้ยออกมาพอดีเลยออกมาพอดีเลยน้องนัท
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเราไป blocking กันมาฮะที่หากเธอเคยรัก
ครับผม
ใคร
ใคร
เออ
เป็นไง
ต้องมา energy เยอะมาก
เออ ก็
ใช่เป็นไง
เนี่ยตอนเช้าก็ง่วงครับแต่
โอ้ยน้องนัทง่วง
ใช่ฮะ
ก็เราก็ทำเต็มที่
ลูก
ครับ
ของเราอยู่แล้ว
ยังไงก็ได้ดูเทปนี้หลังจบงานแล้วนะครับผมก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะพวกเราแบบว่าเต็มที่มากๆนะครับผมแล้วก็ความเหนื่อยเนี่ยมีแต่ว่าเราเชื่อว่าเราเจอทุกคนนะมันหายเหนื่อยแน่นอนเพราะว่า
อืม เต็มที่กันทุกคนเลยครับ ใช่
สิ่งที่พวกเราทำมาซ้อมกันมาได้เป็นเสียงตอบรับจากทุกคนก็ทำให้พวกเราหายเหนื่อยแล้วก็ฮิวให้พวกเรามีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ อ๋อมุยิม วู้ ดาดาดีดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดาดีดา ดาดีดาดาดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา อ้ายนี่ตลกมากเลยอ่ะ ได้
And action ครับผม
เมื่อกี้พวกเราก็ได้ซ้อมเพลงเดี่ยวเพลงคู่กับไฟสีเสียงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่นี่เป็นแค่การ blocking เฉยๆ
ซึ่งเราจะซ้อมใหญ่จริงๆอ่ะคือตอนช่วงเย็นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามพวกเราหรือว่าคนอื่นๆถึงจนถึงช่วงเย็นอันนี้คือแค่
ใช่ blocking ใช่เน้นเป็นการ
blocking เฉยๆครับ
blocking ครับผม
ครับ
ตอนนี้เราไปโชว์ดูโชว์ของคุณศิลภพ
คุณเน็ตดีกว่าครับกำลังมันๆเลยฮะ
เออ เดลูอ๋อบูเตลูบูเตลู เออ รักใจฉันมาอย่าฉันสิ เออ Trouble Maker เออ แก กล้องเดี๋ยวนะกล้องนี้มันเวอร์มากเลยมัน กล้องงานหรือเปล่าเนี่ย
ครับผมก็เมื่อกี้พวกเราเพิ่งซ้อมเพลงจีแล้วก็จิกจินแบบเมดเล่จิกจินมานะครับ
โอ้ยคิดถึงคู่นี้
ใช่ครับผม
ผมเป็นไงบ้างคุณ
แล้วก็คือผมมีเพลงทราบแล้วเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างครับ
ใช่ก็รู้สึกว่ามันจู่ๆอะมันก็ทำให้เราแบบมี energy มากกว่าตอนซ้อมด้วยความที่แบบ
อ่า
sound หรือว่า stage แล้วก็แบบลองจินตนาการว่าแบบมีคนมาดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสนุกมากแต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ครับผมแต่ว่านี่คือเมื่อกี้ซ้อมมาคือแบบเหนื่อยมาก
ทำไมนักเรียนต้องเอาแขนถูกันด้วยไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเอาแขนแนบนิดสนิทเนื้อด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
แบบตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบแต่ว่าเหมือนกับ energy อย่างที่เจมบอก energy แบบเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะเหมือนกับแบบด้วยแสงเอยด้วยสีเอยแล้วเหมือนกับความดังของดนตรีแล้วก็เหมือนกับได้มาเต้นกับพี่ๆแดนเซอร์แล้วสนุกดีครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวรอซ้อมมูเตลูครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามูเตลูบนเวทีจะเป็นยังไงเหมือนกันครับผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับแต่มันก็มีนิดนึงพลาดนิดนึงแต่ก็เหมือนกับก็ดีแล้วที่พลาดอย่างเช่นคือผมเต้นท่าจริงๆแล้วเหมือนกับมือมันเสยไปโดนนี่มันก็ร่วงก็จะได้รู้ว่าแบบควรรัดแน่นๆอย่างนี้
คือไอตอนที่เราซ้อมไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกดไฮดรอลิกก็คือวันนี้ใช่แบบว่าแล้วพอวันนี้ใช่ไหมคือตอนที่เราซ้อมปุ๊บแล้วเราเหยียบบนไฮดรอลิกปั๊บอ่ะเราไม่ได้โฟกัสที่เราเลย เราโฟกัสที่แผ่น
อ๋อกลัวมันร่วงใช่ไหม
ไม่คือกลัวมันจะขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าขึ้นตอนไหนไงแต่แบบว่าติวเตอร์บอกว่ามันสูงมาก แล้วนี่เป็นคนที่แบบพออยู่บนความสูงอ่ะจะเป็นคนที่แบบ balance ตัวเองไม่ค่อยได้ ใช่ แต่ก็ต้องลอง
แต่ก็ต้องลองครับผ่านไปด้วยดี
ใช่ครับ
คุณเก่งอยู่แล้ว
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดี
ไม่อยากให้คุณมี
ใช่
แต่เต็ม S นะ
แฟน
ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปซ้อมกันต่อครับผม
ครับ เจอกันครับ
ไปครับ
ถ้าพี่ทอมเป็นไร
ครับ
เย้
วันนี้จะมีจะขอ
โอ้พี่โชคพี่โชค
ตัวเองนะครับ
นี่ดูนี่ตัวเด็ด
ฉันชอบคลิปที่อยู่ข้างหลังของน้ำมากเลยอะหมา
ค่อยๆเข้า โยเยียโยเยียไป 4 5และ6และ7และ9ไป4เฮ้
พี่ทำไมพี่ทอมมันกว่าจิมมี่กะ
เมื่อกี้นะฮะเราก็ได้ run through กันไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราบอกไปตอนเช้าว่าวันนี้เราจะมาซ้อมกันจริงๆจังคือตอนที่เรา blocking เพลงขอวอนอะตอนที่เรามายืนกันตรงกลางแล้วเราต้องเต้นอย่างนี้ใช่ปะเต้นเหมือนเป็นเต้นรำแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเนี่ยขึ้นไปสูงๆเราก็นึกว่าอ๋อโอเคก็ขึ้นไปสูงๆมันก็คงเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงแล้วเราก็คงจะสามารถเต้นได้ตรงนั้นขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมันค่อยๆขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เต้นไป ตอนซ้อมนะมันโยกเยกแบบ นั้นมันคือในความรู้สึกเรานะ จริงแล้วมันดูมันคงไม่ได้เป็นไรหรอก แต่ว่าในความรู้สึกเราก็แย่แล้วในความรู้สึกพี่ทอมที่กลัวความสูงมากๆ แล้วมันก็ขึ้นไปสูงมากๆ น่าจะแย่กว่า แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยกลายเป็นว่าผมกลายเป็นเสาหลักกิโล แล้วก็พี่ทอมจับไว้อย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วด้วย
<laughs> เอ็นด
เปลี่ยนอะไรไม่ทันูแล้วต้องเล่นไปอย่างนั้น ที่เห็นก็นั่นคือธรรมชาติมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าตรงคอนเซ็ปต์แล้วเราเลือกที่จะเอาอย่างนั้น จริงๆไม่ควรไม่อยากให้ซ้อมอีกแล้ว เพราะนั่นคือความกลัวจริงๆของพี่ทอมถูกไหมมันคือความกลัวของคนเราจริงๆ เราไม่ควรไอ้นี่เราไม่ควรจะ แต่ก็พี่ทอมเขาก็สปิริตของเขาเขาก็ฮึดสู้ขึ้นมา นั่นคือความธรรมชาติล้วนๆและเขากลัวความสูงจริงๆ
คือต้องมองกันไว้เนาะเพราะมันน่ากลัวเข้าใจ โอ้พี่จอ <laughs> อ๋อเป็นแมวเลยอ่ะแมวแบบแมวกลัวตกอ่ะ พี่ทอมกลัวจริง
ไอ้กังวลเรื่องท่าเต้นเรื่องอะไรอ่ะพี่คิดว่ามันสำหรับตัวพี่นะหมายถึงว่าโชว์ของตัวเองเนาะไม่ได้พูดถึงคนอื่นก็มีความแน่นระดับหนึ่งแต่ที่จะซีเรียสตรงที่ว่าชุดมากกว่า เพราะว่าพอขึ้นไปบน stage จริงๆแล้วอ่ะพื้นมันดันเหนียว พอพื้นมันดันเหนียวแล้วกางเกงพี่มันอาจจะแบบว่าออกมาเป็นแบบกางเกงยีนไม่ใช่แต่มันเป็นแบบหนังเลยอ่ะก็ต้องรอ run through อีกทีนึงว่ากางเกงยีนอาจจะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยครับผมกังวลแค่เรื่องชุดแหละแต่โชว์นี่คิดว่า เต็มที่กังวลไหมไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงไหมพี่ก็บอกน้องๆทุกคนว่าโชว์ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันถ้าคุณ enjoy กับมันกับโชว์ที่เราทำอ่ะมันจะออกมาดีมันจะออกมาสนุก ถ้าคุณไปเครียดในโชว์แล้วเครียดขณะขึ้นไปเล่นเลยอ่ะคนดูก็เครียดนึกภาพออกไหมเมื่อคุณไม่
อ่าใช่ใช่ใช่
enjoy เสร็จปุ๊บอ่ะคนดูจะ enjoy ได้ยังไง
ใช่พี่มาก
ก็ประมาณนั้นพี่ก็พยายามบอกน้องๆทุกคนว่าเวลาซ้อมโอเคพี่เห็นความตั้งใจทุกคนแบบเวลาว่างเปิดเพลงใส่หูฟังซ้อมของตัวเอง ซ้อมโชว์ซ้อมร้องของตัวเอง แต่ประเด็นคือว่าอยากให้ผ่อนคลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ให้โชว์พี่มาร์คด้วยให้น้องๆทุกคนด้วยนะฮะให้พี่ฮอปให้ทีมงานเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
อุ้ยแต่งหน้าแล้ว อ๋อนี่ไงจอร์ด
นะครับวันนี้ก็เป็นวันจริงของการโชว์ DMD Land ในวันที่ 19 มิถุนายนนะครับคือทุกคนเนี่ยก็หน้าตาจะเบลอๆหน่อย
เขาเซ็นจริงอ่ะ
ด้วยความที่ตื่นเต้น ตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราต้องเซ็นนะครับลายเซ็นลงไปบนลูกบอลนะหรือว่าโปสเตอร์หลาย ๆ ใบเพื่อให้แฟนคลับได้ลายเซ็นครบทุกคน ก็ต้องบอกตามตรงว่าลายเซ็นทุกอันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่รวมๆแล้วออกมาดีเพราะเซ็นด้วยความตั้งใจ ก็ใครได้ลายเซ็นของผมไปก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะมันไม่เหมือนเดิม วันนี้เนี่ยพอเป็นวันจริงทุกคนก็เตรียมตัวเยอะมาก ยังไงก็ขอให้รอดูโชว์นะครับดังนั้นก็เดี๋ยวไปดูน้องๆ คนอื่นๆบ้างแล้วกันครับ เพราะว่าคุณผู้ชมดูผมมันจะเบื่อแล้วนะฮะไปเลย
ครับผมก็เบื่อพี่ป๊อปปี้แล้วเหรอครับเนี่ยก็ตอนนี้เรามาเซ็นลูกบอลนะครับแต่ว่าเราเริ่มเซ็นกันตั้งแต่เช้าแล้วครับก็คือเซ็นโปสเตอร์แล้วก็เซ็นการ์ด photobook อีกครับผมก็นี่ครับเราก็ขยันกันทุกคนเลยครับผมนี่น้องเจมส์ก็ทำเต็มที่กันนะครับผมทุกคนครับผมเดี๋ยวไปน้องเจมส์ต่อกันหรือว่าพี่ป๊อปปี้อยากพูด
อุ๊ย ต้องแนะนำแฟนให้รู้จักด้วยเหรอ
เพิ่งลงมาจากเวทีเลย
พี่มาร์คเป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้เพิ่งลงมาจากโชว์ฮะ มันก็จะ feel ประมาณ นี้ นะ ส่วนวันนี้ ก็โชว์จริงแล้วนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมง เราก็ได้เจอกับน้องๆทุกคนที่มารอดูเรานะครับ แล้วก็เราทุกคนทำเต็มที่แน่นอน นะ แต่ก็รู้สึกดีที่แบบว่า เอ้ย นานๆทีพี่มาร์กนะฮะ จะมีโชว์เดี่ยวของตัวเองบ้าง
เออ
ว่าไงนะเจมส์
สวัสดีครับ
อะไรนะสวัสดีครับทำอะไรอยู่ลูก
ตอนนี้กำลัง เซ็นลูกบอลแล้วก็เซ็นโปสเตอร์ครับ ซึ่งลูกบอล
ยัง
ลูกอ๋อยังเหรอ
ยังไม่ตื่นหรอ
อ๋อยังไม่ตื่นใช่ครับซึ่งลูกบอลลูกนี้นะครับผมเราจะไปแจกแฟนคลับ
ฉันไม่ได้อ่ะ
เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ออกตัวก่อนเลยนะ ถ้าสมมติว่าโดนหน้าใครหรือว่าโดนใครที่แบบแรงเกินไปอ่ะ
เออใช่ครับใช่
กราบขออภัยนะครับ เป็นฝีมือป๊อปปี้เองฮะ
จริงๆ อ๋อใช่
ไปได้อีกแล้ว
เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป run โชว์อีกโอเคนะครับนี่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 ไปสัมภาษณ์คนนั้นนะ
เขาไม่ตอบนะครับ เขาไม่ อันนี้ห้องอะไรครับ
<laughs> ปาก
เออเซาแค่ไหนดี สัมภาษณ์อะไร
สัมภาษณ์เบื้องหลังเบื้องหลังนี่ไง ถือไว้เพื่อน
ก็นี่เบื้องหลังไง
นี่เบื้องหลังไง
ทำอะไรกันนะ
<laughs>
นี่คนนี้ดีกว่า
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
จิมมี่ <laughs>
ครับตอนนี้ก็เป็นวันจริงนะครับ ระหว่างนี้ก็ตอนนี้ครับ run through แบบเร็วๆนะครับ ผม blocking แล้วก็ใช้สมาธิสติทุกอย่างนะครับ เพื่อจดจำ stage ให้แม่นยำที่สุดนะครับ ผมเพื่อที่โชว์จะได้ออกมาดีที่สุดนะครับ ครับผมติวเตอร์ลองกรีดสิ นี่เป็นไง
เออ
ไม่ใช่กรีดอย่างนี้กรีดก่อนที่แบบจะออกไปซ้อมอ่ะ นะครับ เป็นการเรียก energy ของพวกเรานะครับผมไหนจิมมี่เรียก
จริงเหรอ
energy สิ
มานี่
นี่
เรียก energy
มานี่ครับผมเป็นการเรียก energy เหมือนกันครับผม
เหมือนนี่
นูนิว
ครับ ว่าไงจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็ fresh
โอ้โหเฟซมากลูก
ดูจากลูกตาแล้วน่าจะเห็นนะครับแต่ว่าเมื่อวานก็คือบล็อกเมื่อวานก็คือ run กันยันดึกมากๆเลย แล้วก็กลับมาก็รีบนอนนะครับ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มาเซ็นโปสเตอร์ ให้กับทุกๆคนนะครับอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงคิวเราแล้ว แล้วก็จะต้องไป run through บ้าง วันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบอ้าวไม่ใช่ตื่นเต้นเหมือนกันสิตื่นเต้นมากๆด้วย ตอนเย็นก็ต้องตื่นเต้นมากๆแน่ๆนั่นแหละ ตัดเลยครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็รอ run through แล้วครับ
โอ้ ยติวเตอร์
ยังไม่ถึงคิวของผมนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นคิวของพี่แม็กกับนัทครับผม
อุ้ยติวเตอร์ใส่ accessory เยอะเหมือนกันนะ
ก็เราก็น่าจะต้องรออีกประมาณ 3-4 โชว์ก็จะเป็นคิวของเราครับผม ขอตัวไปเซ็นก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
อีกไม่กี่นาทีทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
อุ้ย พี่ปาร์คจะขึ้นแล้ว
ตื่นเต้นไปไม่แพ้กับผมหรอกครับยังไงก็ทำให้เต็มที่เพราะผมเชื่อว่าโอกาสมีครั้งเดียวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีผมขอใช้วันนี้แหละเป็นวันที่พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าผมอะทำเพื่อทุกคนจริงๆ
ครับแต่งตัวเสร็จแล้วทำนู่นทำนี่เสร็จแล้ว
เอ้ย
แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะไปขึ้นเวทีกันแล้วครับ
โอ้เน็ตหล่ออ่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ครับผมใกล้เข้ามาทุกทีนะครับผมก็ตอนนี้ก็
นุ้ย หล่ออ่ะ
full option นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเตรียมตัวกับทุกคนแล้วนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสู้ๆร้อนแรงแน่นอนครับใครไม่ลุกมาเต้นนี่คืออาจจะผิดหวังก็ได้นะกลับไปแล้วอารมณ์ค้างนะครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ว่าเธอนั้นเพิ่งจะเลิกกับเขาและฉันเองไม่เกี่ยวอะไรกับเขาทำได้เพียงมาปลอบกับเธอเบาๆอย่าได้เศร้าได้ซึมอะไรเธอดีคงไม่โดนทิ้งฉันแค่เพียงไม่อยากให้เธอต้องเหงา
โอ้ยดีจังเลย โอ้ย
และแค่เพียงให้เธอตัดขาดกับเขาฉันรู้ดีว่าเธอไม่ลืมเขาคิดซะว่าเขาโชคดีเธอคงจะโชค
โอ้ยพี่ป๊อปปี้ โคน่าตื่นเต้นนะ
หยุดคิดสักที ในเวลานี้เลิกฟุ้งซ่านตัวเองมันจบไป
ดีอ่ะ
เขาจากไปแล้ว
พี่ออฟคือพี่ที่น่ารักของทุกคนจริงๆเลย
มองว่าใคร อยู่ตรงนี้ ปลอบเธออยู่รู้ไหม
นุ่นเนียวโอ้เจมอ่ะเจมน่ารักมากเลย เออเออ เออมือยิ้มเออ ไอ้น้องนายอยู่กับพี่จิมมี่ก็มาไอ้
ไปทำไง ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีใคร ให้คอยยิ้มเล่น
น่ารั ว้าวว้าวจะขึ้นแล้ว อ๋อฉันอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นฉันจำได้ อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ตื่นเต้นแทนอ่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว ว้าวอันนี้โชว์พี่มาร์ค ว้าว ว้าว บุงดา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 บุงอ่ะ <laughs> นี่อย่างชอบอ่ะฉันชอบคนสองคนนี้มาอลังการงานสร้าง แกนี่มันคือกล้องคอนเสิร์ตเหรอเนี่ย ชิเบ้สเปงชิเป้ง จริงจริง ให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อ ฉันอยู่ไหนฉันอยู่ไหนฉันหาฉันก่อน ไม่มีฉันน่ะ นี่ขากลับแล้ว ฉันนั่งอยู่แถวนู้น ไปหันมาจากไหนอะฉันคงจะไม่ไหวโอเค รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มากิ้วนี้ไป
มาแล้วครับเจอกับรุ่นเก่าสักหน่อยจอร์จเป็นไงบ้าง
ดีครับโอ้โห
คิดถึงจัดคิดถึงจริง
สนุกมาก
ก่อนไม่วันละ100 รอบแล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆใช่ไหมไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้
ใครมาถอดเสื้ออะไรแถวนี้เนี่ย
มีเราได้มาคอนเสิร์ตที่
จัดคิดถึงจริง
พี่แม็ก
ก่อนไม่วันละ 100 รอบ
พี่แม็กถอดเสื้ออะไรแถวนี้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆใช่ไหมไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ได้
Oh my gosh
พี่เราได้มาคอนเสิร์ตที่เราเคยพูดกันไว้ด้วยเว้ยว่าเออสักวันหนึ่งเราได้ทำโชว์จำได้ว่าเราเคยไปอีเวนต์ด้วยกันร้องเพลงด้วยจนมาวันนี้ได้มาร้องเพลงเวทีใหญ่มาก
ใหญ่มาก คนดู 4,000 กว่าคน
เออโห
คือมันเกินความคาดหมายของ
ใช่
ณวันนั้นที่อุ๊ยเหมือนเราคุยมาโดยตลอดว่าแบบจากแต่ก่อนคนดูอีเวนต์ประมาณสัก 30 คน 40 คน
จากแฟนคลับที่เริ่มตามเราแบบไม่ถึง100คนจนวันนี้มาแบบ 4,000 คนรวมถึงที่บ้าน ทุกคนแบบครอบครัวเราใหญ่ขึ้นมาก ผมภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่ทุกคนแบบได้ทำงานสิ่งที่เรารัก แล้วก็มีคนรักมากขนาดนี้ครับก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาแจมด้วยมาก ผมภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่ทุกคนแบบได้ทำงานสิ่งที่เรารักแล้วก็มีคนรักมากขนาดนี้ ครับ ก็
พี่ทอมพี่ทอมหุ่นดีว่ะดูดิ
เกียรติ
พี่ทอมดิ
มากก็
ว้าย
ดีใจ
ว้ายพี่ทอมโอ้ยกล้ามแขนพี่ทอมอ่ะแล้วเนทก็หล่อ
ที่ แจมด้วย
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญเลยด้วยซ้ำ
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีดูมันดิก็ไม่มีผมวันนี้ ถ้าไม่มีผมก็ไม่มีดูมันดิเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็น gen แรกเลยมาด้วยกัน
และจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เอานี่เป็นไงน้องจอร์จของเราเป็นไงบ้าง
เท่หล่อ
คุณน่ะ
หมดเหมือนเดิม
เหมือนพอดูโชว์เขานะเราชอบโชว์มาก
โชว์เขาดีมาก
โชว์เขาดีมาก
ทำไมถอดเสื้ออะไรแถวนี้อีกอะ
ดีจริงๆอันนี้คือทุกคนดูแล้วแบบเลื้อยตามได้เลย
เออผมว่า
งูกัน
โอ้โห
อ้าดิวต้า เตอลุงยังมาถอดอะไรแถวนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยตีลังกาอู้หู
เกินอ่ะบอก
ปากที่แบบปากเหมือนว่า
เพราะมันเที่ยวไม่แต่เอาจริงๆสุดท้ายตรงนี้เลยนะต้องบอกว่าทุกคนจอร์จเห็นพวกเราแบบนี้ พวกเราทุกคนภูมิใจตัวจอร์จมาก อันนี้เป็นสิ่งที่จอร์จอาจจะไม่รู้
เช่นกันครับ
ไปไกลมากๆแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงๆนะมีวินัยขยัน เราเห็นมาตั้งแต่แบบดูอยู่ดูมันดิแล้วอ่ะเห็นน้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆพี่ๆก็ภูมิใจ
สุดท้ายผมก็ฝากแฟนคลับทุกคนแล้วทุกคนที่ดูนะครับ คอยติดตาม support เราไปเรื่อยๆ ยังไงพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเสมอ
ใช่ครับ
ยังตัว journey ยังอีกไกลมากๆเลย
ใช่
อยากให้แบบจอยมันกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณจอร์จมากๆอุตส่าห์มาเอาเปลี่ยนตำนานหน่อย
รักนะครับ
ไอ้แม็กที่ไหน
ขอเส้นไอ้ตำนานแม็กไหนอะ
ไอ้เอา
ไม่อยู่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ไปแล้วครับ เย้ พวกเรา
ดูมันดิ ดูมันดิ
โอเคเป็นไงบ้างครับน้องนะ
ครับผมก็กับงานใช่ไหมครับ
โอ้ย
ใช่ครับกับพี่
ผม
เฮ้ยน้องจังเก็บเลย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อกับพี่ก็เหมือนเดิมครับผม
เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะบนเวทีอ่ะ
แบบว่า เออแบบว่าพอได้ยืนก็แบบ
ใช่ไหม
จิมมี่ <laughs> จิมมี่กำลังจะแซวว่าจิมมี่เหม็นความรักป่ะจิมมี่
ยืนแบบห่างกันแบบว่าพี่แบบยืนหัวแถวผมยืนท้ายแถวเลยอะ
เออ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเขาจัดให้มาอย่างนั้นนะแต่ว่าเราอยากอยู่ด้วยกันนะ
แต่ใช่ ต้องครับผมแต่ต้องบอกไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวด้วยกันหลังจากงานนี้
<laughs> ป๊อปปี้ ป๊อปปี้มันจะอะไรขนาด
อ่าได้
เอาลืมไปว่า
นั้น
แต่ต้อง
ดูมันดีมี13คนเราคุยกัน2คนนะเป็นไงบ้าง
คุยอยู่สองคนไอ้เอางี้
ครับผม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนมารูปหนึ่ง
ได้แต่ต้องบอกเลยว่ามีความสุขมากๆครับกับงานวันนี้อิ่มเอมมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ รักนะครับผม
มันน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์สุดท้าย ว่าคืออะไรก็คือวันงานอ่ะฉันร้องไม่เป็นเพลงเนี้ย จบแล้วเหรอ <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับงานดูมันดิ Behind the Scene นะครับผมบอกเลยว่าเราก็ยังมีความรู้สึกที่ลืมไม่ลงกับ งานนี้เหมือนกัน ความรู้สึกในวันนั้นความรู้สึกภูมิใจในวันนั้นความรู้สึกยินดีกับทุกคนในวันนั้นความรู้สึกที่เราปลื้มปริ่มในวันนั้นมันยังตราตรึงอยู่ในหัวใจ เราก็ต้องบอกได้เลยว่าทั้ง13คนเขาเป็นบุคคลคุณภาพเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขทำให้หลายๆคนมีความสุขตม.เชื่ออย่างนั้นว่าทุกๆคนที่ดูตม.ตอนเนี้ยทุกคนต้องเห็น13คนเนี้ยไม่ทั้ง13คนก็1ใน13คนเนี้ยเป็นความสุขในการดำเนินชีวิตถูกไหมถึงเขาจะไม่ได้มีผลต่อชีวิตเราอะไรมากมายแต่แค่เขามีความสุขเราก็มีความสุขตามเขาแล้ว นี่คือสิ่งที่แฟนคลับคนหนึ่งเนี่ยคาดหวังเท่านั้นเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมี memory เรื่องงานดูมันดิเนี่ยอยู่ในหัวใจตลอดไปมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานว่าครั้งหนึ่งเคยมีคอนเสิร์ตของดูมันดิที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผมตม.ก็รู้สึกดีเหมือนกันที่เราจะได้มาพูดความรู้สึกพวกนี้ให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบว่าเรารู้สึกดีกับคอนเสิร์ตนี้มากจริงๆนะครับผมก็ ขอบคุณดูมันดิทุกคนนะครับผมที่ทำให้คอนเสิร์ตนี้จบไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับผมที่เข้ามาดู Tormor React ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบ React นี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ตม.ด้วยนะครับผมกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วอันยอง